ครับพบกับโบ๊ท KC Racing อีกเช่นเคยนะครับ <laughs> รอเรือพิการมาก <laughs> วันนี้นะฮะเรามาใส่ Profender อีกเช่นเคยนะฮะแต่ว่าวันนี้นะฮะจะเป็นหน้า monotube ปรับแปด sub tank แยกนะครับผมแล้วก็ด้านหลังเป็น piggyback อีกเช่นเคยนะฮะเป็นชุดเขาเรียกว่ายอดฮิตนะฮะหลังหลัง piggyback นี่คือฮิตมากๆเพราะว่ามันไม่ต้องเจาะยึดแท้งแล้วมันไม่เสียเวลาแล้วมันไม่เสียรถด้วยนะฮะแต่ด้านหน้าต้องเจาะอยู่ดีนะฮะ <laughs> นี่นะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะในชุดก็มีอุปกรณ์มาให้ครบครันนะฮะมีปลอกกันฝุ่นกันฝุ่นปรับได้แปดระดับทั้งหน้าและหลังนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้นะครับผมรถไหลไว้แป๊ะ
รีรีโว่ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะไอโช้คชอบใส่อย่างเงี้ย
แล้วก็วันนี้นะฮะเราลืมบอกไปเลยนะฮะวันนี้เราอยู่กับเจ้า Toyota Revo นะฮะผมลืมบอกเลยพูดมาครึ่งคลิปแล้วนะฮะนี่ก็กำลังติดตั้งกันอยู่เลยนะฮะนี่หน้าตาประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็จะต้องใช้คู่มือเฮ้ยไม่ใช่ใช้เครื่องมือในการกดนะฮะผมนี่ก็ติดตั้งนี่เห็นไหมด้านหลังมันติดง่ายเห็นไหมฮะตะกี้เออติดตั้งลืมเลยดูมาครึ่งคลิปปะโถลืมเลยนะฮะว่าเราลืมแจ้งรุ่นลูกค้าไปนะฮะผมนี่น้าป้อมรับจบอีกเช่นเคยนะฮะ <laughs> จบทุกคันนะน้าป้อมทำทุกคันจบทุกคันแน่นอนนะครับเพราะว่าประสบการณ์น้าป้อมในหูผมบอกเลยพอๆกับอายุผมเลยนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะผมตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับผมหลังจากการติดตั้งไม่ต้องวิ่งออกไปตั้งอีกที่อื่นนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่สนใจในเซตนี้นะครับผมก็สามารถทักเพจ KC Racing กันเข้ามาได้เลยนะครับผมหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างหลังนี้ได้เลยเช่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้โบ๊ท KC Racing ขอตัวลาไปก่อนฮะสวัสดีครับผม
Sean on the beat.